สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บผลไม้ป่านะครับ ผลไม้เปรี้ยวๆนะครับในป่า
อร่อยมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ขึ้นต้นไม้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นต้นไม้ให้ดูว่าผลไม้ชนิดนี้คือมันเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้ดูว่า อร่อยไหมหรือว่าไม่อร่อยนะครับ Come on, come on.
<laughs> หุ่นแรกเลยก็เลย
ต้นนี้แหละ
ขี่
ยังพอขึ้นได้อยู่ ไม่สูงเท่าไหร่ เขาได้บอกว่าขึ้นนะกำลังขึ้นแล้วนั่นแหละ ไอ้หนอใส่ปุ๊บ
แกว่ากินเนี่ยถ่ายกันเลย
ดูมันปุ๋ยนะมันปุ๋ย ตอนนี้ผมอยู่บนต้นไม้แล้วนะครับ
อ่ะไม่หลอดดูนะมัดจีน่าจอเดี๋ยวสนต้อง
จีน่ะมันเดีย ที่น่าพลันเลย
อันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ได้มาแล้วหนึ่งลูก
เดี๋ยวผมจะตัดลงไปให้นะครับ เดี๋ยวฟันเอากิ่ง ชิ้นเล็กๆน้อยๆลงไปให้นะครับ เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวมากนะครับ คนที่ไม่ชอบเปรี้ยวนี่คือไม่ได้กินนะครับ เอ้ยไม่ใช่ กินไม่ได้นะครับ พวกใส่รองเท้าขึ้นมานี่ ไม่ดีนะครับ ค่อยอร่อย บ้า เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
ละลอ
นี่คือ มันไม่มีที่เหยียบนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดูนะครับ ใส่รองเท้าไม่ได้นะ
คนนี้มันจากที่ไหนวะเก่งมากเลยขึ้นต้นไม้
ขอรองเท้านะ โอ้
สุนัขเนี่ย
เสร็จ
ลีโลตัวเนี้ย <laughs> คิดว่า
นี่ค่อย
นี่นะครับ วิธีขึ้นต้นไม้นะครับผม อัชชา
Macam lah mina tena apa?
เดี๋ยวตัดกิ่งให้ดูนะครับ เริ่มถอดรองเท้านะครับ
รอแล้วดีนะควะ รอแล้วก็ดีนะกูผัดด้วย
ดูอะไร
Ni kau cuba dah kau ni dah.
โอ้ ถึงแล้วครับผม นี่นะครับผลไม้ป่า
ผลไม้ของชอนดอย อยากกินก็มันเอาได้นะ
Wah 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 wah. Eh, lah tu kali.
เอาได้มาแล้วหนึ่งครึ่ง
เยอะ เยอะ ลองเนาะ
Bắt thế với lại bỏ tôi tôi đã. Mình khó chịu bữa có ai.
เดี๋ยวเราแกะน้องได้มา
Ừ.
เก็บแล้วเก็บ มาเลี้ยวแต่แล้วนะ เดี๋ยวกินไม่หมดเลย
Khó chịu bữa có.
ยังมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวลงไปแล้วครับ ลงไปเก็บ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
ถ่ายแล้วไปเลยถ่ายแล้วไป ถ่ายแล้ว กำลังเก็บผลไม้กินนะ
Bà bao nhiêu chợ bà thằng lấy chưa? Chị xóa.
นี่
ลงแล้วครับลงแล้ว โดนมาเยอะ
ด้วยมันละถ้ามีเด็กก็เลย
ลงมาแล้ว
6 นาที
โอ้โหกว่าจะขึ้นได้ลงกว่าจะลงได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมผลไม้ป่านะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับผม สดสดร้อนร้อนๆเดี๋ยวเลยปะ สดสดร้อนร้อนๆนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ สีอย่างนี้นะครับ แปลว่าสุกแล้วนะครับ แต่ถ้าสีอย่างนี้นะครับ
ก็คือสดแล้ว
เปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว
อันนี้เลย
ถ้าสีอย่างนี้นะครับ เปรี้ยวนะครับเดี๋ยวถ้า
ถ้าสีแดงนี่หวานเปรี้ยว
แต่ถ้าสีอย่างนี้โอ้โหโคตรอร่อยนะครับผมหวานเปรี้ยวหวานนะครับ ผลไม้ป่าครับผม ปากกยอก่อนก็ได้เลย พี่โบต้าเนาะ ภาษาไทยนี่ไม่รู้นะครับ
<laughs>
โยกอยจะแล้ว
กวนตี
ลูกยังปะ เป็นของมันลูกยัง
ภาษาไทยเรียกกวนตี
อันนี้นะครับผม มันเป็นนี่ยัง เป็นนี่ ไม่ว่าจะสั้นมีเยอะนะ อันนี้ครับผม อันนี้มาถึงแล้วก็เก็บอย่างเดียวนะครับ สองคนนี้นะครับผม
เป็นพี่น้องกัน
ผมนี่เป็นทั้งลิงเป็นทั้งอะไรนะครับ ขึ้นได้ก็
บีออบีออเนี่ย
อันนี้นะครับ ลูก ถ้าสีอย่างนี้นะครับผม ใกล้สุดแล้วก็ประมาณสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวโฟกัส กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นสีอย่างนี้คือยังไม่สุดนะครับผม ความเปรี้ยวนี่คือต้องยกให้เลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่สองก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามศรัทธานะครับ นี่คือ จะเก็บไปให้ลูกให้หลานนะครับ ให้น้องๆที่บ้านกิน เพราะว่า บางคนก็ มาไม่ถึงนะครับ
ยังมีเสือตัวหนึ่ง
มาไกลนะครับ มาไกล ลูกแถวบ้านแถวใกล้ๆก็มีแต่ว่าคือหมายถึงพูดถึงว่าคนเก็บหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ต้นไกลๆ
มันไม่คือเบียร์นะ
ไม่อยากซ้ำมียาว อันนี้คือ ผลไม้ป่าชนิดที่ หาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับบางต้นก็สูงนะครับ ถ้าขึ้นแล้วก็คือ ต้องได้มานะครับถ้าไม่ได้มาคือไม่ต้องขึ้นนะครับ เสียเวลานะครับ อันนี้เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ ไอ้ลูกสุดๆก็มีนะครับไอ้ลูกไม่สุดก็ แล้วแต่นะครับจะเก็บกินก็แล้วแต่นะครับใครไม่ได้กินก็มาที่นี่ก็ได้นะครับ นี่ สุดแล้วนี่ กินได้เลย ไม่อยากซ่อมมีเนาะ โบราณนี่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่ อันนี้ต้นเมื่อกี้ที่ผมขึ้นนะครับ แต่พี่โพต้านะครับ ภาษากะเหรี่ยงนะครับภาษาไทยนี่ ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกลูกอะไรนะครับ
หน้าที่เด็ก
พี่โพซ่าในป่านะครับ ผลไม้ชนิดนี้คือมีทั้งหนูทั้งนก อะไรสารพัดนะครับ ชอบกินนะครับ ไอ้คนชอบล่าสัตว์ก็คือชอบ หาต้นไม้แบบผลไม้อย่างนี้ครับ อะไรขอยืดนะ ขอตาโพญอเนี่ยอ๋อตาโพโทษตาแตกแล้วหรอ อันนี้คือมีทั้งภาษาปากยอนะครับ ไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ อยู่ ที่นี่คือไอหมู่บ้านแม่ตื่นนะครับ ไม่ใช่แม่ตื่นหรอกแต่เป็นเขตของแม่ตื่นนะครับ ห้วยดินหม้อนะครับ อำเภอตำบลแม่ตื่นนะครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ อันนี้คือลูก อย่ากินเยอะเดี๋ยวท้องเสียนะครับไอ้น้อง นี่ลูกสุดสุด สุดแล้วนะครับอันนี้ สามารถแดดสามารถกินได้เลยนะครับผม ขออภัยนะครับพูดไม่ค่อยเพราะ <laughs> สามารถกินได้เลยนะครับอร่อยนะครับผม ถ้ามีน้ำจิ้มถ้ามีพริกเกลือนี่โอ้โหแซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้โอ้โหแซ่บนะครับ เปรี้ยวปากนะครับ นี่ก็เก็บนะครับ เป็นไร
เอาชิมอ่ะ
อ๋อเปรี้ยวเหรอ อ่ะชื่อนี่ภาษาบากยอนะครับแปลว่าเปรี้ยวนะครับเปรี้ยว ไม่ใช่ว่า หวานอย่างเดียวนะครับอันนี้คือทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะครับแต่ถ้าลูกสุดลูกดิบๆก็คือจะเปรี้ยวมากเลยนะครับ อ่ะ โดยเยอะเลยมา <coughs> พ่อกล้องเดือด ตัวนี้เมาเลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ ลูกสุดนี่ก็คือ อร่อยนะครับเปรี้ยวหวานนะครับ ไม่เปรี้ยวปากก็ให้มันรู้ไปนะครับผม ผลไม้ป่านะครับหาง่ายครับแต่ก็ยากนะครับบางทีก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่เป็นก็ไม่ได้กินนะครับ3 คนนี่ไม่มีใครขึ้นเป็นนะครับผมคนเดียวนะครับลิงนะครับลิงรูปหล่อ โอ้โห เปรี้ยวหวาน
แต่ไปย้อน
ไปมาเดี๋ยวผ่านยี่เลยเนี่ยเจ๊แหละ
เจ็บไหม
เปรี้ยวหวานนะครับ มันเป็นแบบถ้าเป็นแบบพืชหรือเปล่านะ เนี่ยผม เอาไปเก็บให้คนที่บ้านนะครับ เพราะว่า บางคนก็มาไม่ถึงนะครับคนที่มาถึงก็ กิน อีกอย่างคือไม่ได้เอาพริกเกลือมานะครับ ถ้าเอาพริกเกลือมานี่โอ้โหแซ่บอีหลีได้สิบอกให้โอ้โหแซ่บ เปรี้ยวเปรี้ยวมากนะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากดูผลไม้ป่าก็มาช่องผมนะครับช่อง ZARAHEYO นะครับพิมพ์ชื่อ ZARAHEYO ก็ไม่ได้หรอกมันต้องพิมพ์ ไอ้ อะไรนะ ล่าอะไรนะตามหาผลไม้ป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับช่องผมเนี่ยชื่อหลายชื่อหลายตอนจำไม่ได้ครับ ส่วนมากผมจะเน้นช่องเน้น หาผลไม้ป่าแล้วก็ของป่าเนี่ยครับ แต่ถ้า ก็มีเรื่องบางเรื่องนะแสดงแบบนี้นะครับให้ น้อยเด็ดเก็บให้เก็บนิดเดียวนะครับกินอย่างเดียวนะครับไม่ยอมเก็บให้นะครับผม เมื่อไหร่กินนะครับ นี่ครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับชอบกินชอบก็กดไลค์นะฮะไม่ชอบก็กดแชร์นะครับ ช่วยแล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไอ้เรื่อง Subscribe นี่ก็คง อยากจะได้นะครับ ถ้าอยากดูช่องแบบหาผลไม้ป่าก็เนี่ยผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับวันหน้าวันหลังก็จะมีผลไม้แบบพิเศษพิเศษที่ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับจะได้เห็นในโลกนะครับ มีการปล่อยลมด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม มีทั้งเปรี้ยวหวานนะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับผม ผลไม้ป่าหายากนะครับ เดี๋ยว โอ้มีด้านต้นหญ้าต้นอะไรนะครับ ให้เด็กใช้เล็บหมากเก็บให้นี่ ไม่ได้นะครับ กินอย่างเดียวนะครับไม่ยอมเก็บให้เลยนะ สุดท้ายก็ได้นิดหน่อยนะครับ เล็บหมากเด็ดไม่ได้นะครับผมถ้า จื้อมาเดี๋ยวไปปัดก็พอดก็ไปปัดอีกเต้นะ นี่นะครับผม มา3 คนนะครับ รวมถึงช่างกล้องนะครับติดตากล้องนะครับผม เปรี้ยวมากนะครับ ถ้าลูกดิบๆอย่างนี้คือ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเปรี้ยวที่สุดนะครับ ต้องเก็บแบบลูกสุดๆแก่ๆนะครับ อย่างนี้นี่คือสุดยอดนะครับของความเปรี้ยวนะครับวิตามินซีนี่คือ ยกให้เลยนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับเฮ้ย พริกเกลือนะครับผม เกลือนี่สุดยอดเลย ถ้าใส่ผงชูรสนิดหน่อยก็โอเคเลยครับผม นี่นะครับมีเยอะนะครับ เยอะมาก ในต้นก็ยังมีอยู่นะครับผม ยังไม่หมดนะครับ โอ้ ปันเลอะนะครับปันเลอะ
หลับได้แล้ว
นี่ครับผม เนี่ยผมแต่หน้าจอ โดนปุดดาเลย เนี่ยผม รูปมันนี่คือ เยอะนะครับ คล้ายๆ ไอ้ลูกอะไรนะลูกลำไยนะครับที่จริงไม่ใช่มันเปรี้ยวนะครับ
อะไรอ่ะ
เก็บนะครับ ลูกเปรี้ยวครับ ถ้าคนไหนก็ง่วงนอนก็กินได้เลยนะครับผมได้เลย คนนี้คือคน ไม่ตื่นนะครับ คนไม่ตื่น ผมคนไม่ละมาดนะครับ อันที่จริงเรามาเจอกันที่นี่คือโดยบังเอิญนะครับไม่ได้ตั้งใจมานะครับ แต่เจตนามาเพื่อหาผลไม้ป่านะครับ เพราะว่าเขาเห็นช่องของผมนี่คือ ตะลุยแต่ผลไม้ป่านะครับ ก็อยากจะ หากับผมบ้างผมก็เลยพาเขา มาเก็บผลไม้ป่านะครับ มี หลายชนิดนะครับผลไม้ป่ามีเงาะป่ามีขนุนป่ามี สารพัดนะครับเยอะแยะ ผลไม้ที่บางคนไม่เคยเจอไม่เคยเห็นก็มีนะครับ อันนี้เก็บเยอะๆนะครับเท่าที่จะเยอะได้นะครับลูกสุดๆนี่คือเราไม่ต้องเก็บก็ได้นะเรากินนะครับ กินไปนะ
Apa itu?
เปรี้ยวนะครับเปรี้ยว ดมแล้วนะ ซาชิมะ ภาษาไทยนี่รูดอะไรครับไม่รู้นะยังไม่รู้เลย ปากกยอคือ พี่พัวหนอ เพราะว่า เขาเรียกยังไงเราก็เรียกไม่ถูกนะครับ เขาเรียกตามภาษา ท้องถิ่นนี่แหละครับภาษาปากกยอนะครับผม เป็นชาวปากกยอนะครับ ชาวปากกยอที่ ชอบการหาผลไม้ป่านะครับผม ส่วนมากจะเป็น เกี่ยวกับล่าสัตว์นี่ผมไม่มีนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบแนวนั้นนะครับผมชอบแบบหาผลไม้ป่าหรือว่าเป็นเกี่ยวกับผักหรือ ผลไม้หรือว่าเป็นหน่อไม้อะไรประมาณนี้เลยครับผม รัก ก็ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับเผื่อวันหน้าจะมีคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่ครับ เก็บอย่างเดียวนะครับ เก็บเรื่อยๆนะครับ
อย่างเดียว
คนนี้ไม่เก็บนะครับ แดกอย่างเดียวนะกินอย่างเดียวนะครับ